โอ้โห ขับเร็วมากคุณ
100เดียวเนี่ยนะ
<laughs> มันเร็วอยู่แล้วรถคันนี้ นี่เรากำลังจะเดินทางไประยองนะคะ อีกแล้ว
วันเดียว one day
ใช่ one day trip เนี่ยทุกคน นี่อันนี้ก็เป็นลุคใหม่ต้อนรับปีใหม่ของเราเองนะคะ แต่ผมสั้นแบบสั้นที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยสั้นมาอีกนิดนึงก็โกนแล้ว
แอปเปิล
แอปเปิลเฉย ชอบแม้ทรงนี้เธอ
ดีมาก
เห็นไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าชอบมากเลยเพราะว่ามันมีข้อดีเยอะมาก คือไม่เสียเวลาในการเป่าผมนาน ปกติคือผมยาวใช่ไหม เสียเวลาไปประมาณ2 ชั่วโมงกว่าในการเป่าผมบำรุงผมอะไรแบบนี้ และข้อดีต่อมาคือมันประหยัดแชมพูประหยัดอะไรเกี่ยวกับบำรุงผมเยอะมากเลยอะ จริงแบบมันดีดีแบบดีเลยอะทุกคน
ดีเฉย
คลิปนี้ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่า one day trip ได้หรือไม่อู้ถนนสุดยอดมากเลยทุกคน คือออกจากบ้านก็ประมาณ เที่ยงแล้วอะ ครึ่งครึ่งวันได้ไหม
ครึ่งวัน
<laughs> ครึ่งครึ่งวันเนี่ยไม่ใช่1 วัน
ครึ่งวันทริป
ใช่
half day
ก็ตอนนี้หาร้านข้าวแต่ว่าดูแล้วไม่น่าจะมีเลย สงสัยคงต้องมุ่งตรงไปนู่นเลย
เดี๋ยวเจอข้างทางไม่รู้ว่าจะมี
ที่ระยอง ต้องหาดูก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่บายละบาย ว้าว
ทะเลอยู่ไกลนู่นน่ะ
คือดี
ทะเลอยู่ไกล
ทะเลไหนเนี่ยทะเลนู่น
ๆนู่นน่ะ ไกลโพ้น
แล้วก็ไม่เอากล้องมาด้วยไงล่ะเก๋
ตลาดเกาะกอยเอาไหม
อันนี้ ไม่รู้มีอะไร ฮะ
แห้งมากไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ใช่
มันก็จะเป็นแค่ตลาดแค่นี้กับดูของเก่าๆ
ซึ่งเขาปิดด้วยไง เรามาผิดวันใช่ไหม
ระหว่างที่เรารอรถชาร์จนะคะ ตอนนี้ก็ได้เลิกแล้ว ได้เลิกกลับไปเอารถ
ชาร์จไป40 นาที
นะคะเราจะกลับไปรถนะคะไอ้ตลาดเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเลย เรามาผิดวัน <laughs> มันไม่มีอะไรเลยมาผิดวัน
โดนล่อซื้อ อันนี้อะไร สี่คนขี้เกียจ เราก็จะปักเลย
ที่รัก
เนี่ยหัวยังฟู
สวยมากเลยตรงทะเล นี่ทุกคนเราอยู่กับทะเลแล้ว สวยมากสวยมากสวยมากดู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  แสงอาทิตย์กำลังจะตกเลย ดีมากงานดีจริงๆ คนนู้นเขาถ่ายรูปให้เราอยู่ข้างหลังชอบทะเลมากเลยนะทุกคนแล้วก็ ช่วงปีที่ผ่านมาเป็นปีที่หนักหน่วงมากเราก็ พยายามฮีลใจตัวเองให้มากที่สุดนะทุกคน และที่ที่ฮีลใจที่ดีที่สุดก็คือทะเล อันนี้อยู่ที่ทะเลระยองคือสีสวยมาก ว้าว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 มาไกลเพื่อกินไข่เจียวโดยเฉพาะเลยใช่ไหมเนี่ย
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what
อันนี้เป็นหนังสือที่แบบมีให้เขียนฝึกบันทึก ก็จะมืดๆหน่อย ส่วนคนนั้นเขาก็จ้วงไปแล้วไม่ไหวแล้ว นี่ แล้วเราก็จบทริปวันนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย
จบเร็วมาก
<laughs> เหมือนไม่ได้ถ่ายอะไรเลยอ่ะ คือแบบ งงใจตัวเองแต่เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินแล้วก็จบเลย จบคลิปแบบจบเลยจริงๆ
วันนี้ไม่มากินข้าวต่างจังหวัดอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ มากินข้าวต่างจังหวัดแล้วก็มารับ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจิ้มจุ๊บจิ๊บจิ้มจุ๊บจิ๊บ นี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่นะคะ เราจะมาดูน้อง ดูน้องเลยทุกคน ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม คุณมีอะไรจะพูดกับกล้องไหมคะ
ไม่มีครับหิวมากเลยครับ <laughs> หาข้าวกินก่อน
อันนี้ที่ไหนอะเธอมาที่ไหนนะ
อะไรวะบ้านชูใจระยองอยู่ในอำเภอเมืองอะ
อ๋อกาแฟอะไรกาแฟชูใจสักอย่างใช่ไหม
เออประมาณนั้น
ทุกคนบรรยากาศดีมาก กำลังรอข้าวรอไปสั่งข้าว
ไม่ได้สั่งอะไรเลย
มันน่ารักมากเลยอ่ะแบบมันมีสัตว์น้อยเต็มไปหมดเลยสัตว์เล็กสัตว์น้อยใหญ่เมื่อกี้ปลามันอยู่ก็เป็นกระจุกแบบ น่าขนลุกมาก มันอยู่แบบรวมแล้วมันอ้าปากแบบว้าวว้าว
นี่ลองอันนี้ไหมไม่รู้คืออะไร
อ้าว
ไม่รู้คืออะไรเป็นกุ้งอ่ะหนูน่าจะกินได้